สัญลักษณ์แห่งอิสรภาพ ตำนานเหรียญกอบกู้แผ่นดิน วีรกษัตริย์ในความทรงจำ เหรียญที่ระลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เหรียญพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงชาญรณรงค์แห่งราชอาณาจักรอยุธยาที่เป็นที่นิยมของผู้ศรัทธา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง พระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทและชื่อเสียง จะเรียกได้ว่ามากที่สุดในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ผิดนัก ด้วยบทบาทภาระหน้าที่ในการต่อสู้กอบกู้เอกราชการปกครองของตัวเองจากอำนาจของราชอาณาจักรหงสาวดี ทำให้ผู้นับถือพระองค์เป็นประหนึ่งผู้กอบกู้อิสรภาพของอยุธยา ปัจจุบันนี้ความเคารพศรัทธาในพระองค์ก็ยังเปี่ยมล้น เห็นได้จากพระบรมราชานุสรณ์ต่างๆที่ทรงจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ รวมทั้งในด้านวัตถุมงคล ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาต่างสักการะบูชาและพกวัตถุมงคลที่เป็นพระบรมรูปของท่าน ติดตัวเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในครั้งนี้เราขอรวบรวมบางส่วนเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เป็นที่นิยม เคยมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ น่าสนใจลองมาดูกันครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง รุ่นที่ 1 เหรียญสมเด็จพระนเรศวร รุ่นตองโข พ.ศ. 2503 จัดสร้างโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ร่วมกับหนุ่มศึกหารผู้นำกองทัพเมืองไตหรือเจ้าฟ้าไทยใหญ่ จัดสร้างเหรียญขึ้นจำนวนหนึ่งราว 2-3 พันเหรียญแล้วแบ่งกันฝ่ายละครึ่ง เพื่อคุ้มครองภัยในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่และเกิดประสบการณ์เป็นที่เลื่องลืออย่างมากในยุคนั้น เหรียญสมเด็จพระนเรศวรรุ่นตองโขรุ่นแรก ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายล้อมด้วยตัวอักษรไทยใหญ่ ด้านบนอ่านได้ว่าเจ้าฟ้านเรศวรมหาราชา แปลว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ข้างล่างเป็นปีที่ประสูติถึงปีที่สวรรคต พ.ศ. 2098 ถึง พ.ศ. 2148 ด้านหลังวางตัวอักษรไทยใหญ่ทั้งหมดเป็นอักษรโบราณ ข้างบนอ่านว่าเจ้าฟ้านเรศวรมหาราชา แปลว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชา ตรงกลางเหรียญมีข้อความและแปลว่าได้เผยอาชญากู้ชาติที่ปางกงเมืองหาง ขอพลานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคุ้มครอง ข้างล่างเป็นปีที่พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพ พ.ศ.
2527 เหรียญนี้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกถึง2 วาระ โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในยุคนั้น วาระแรกที่วัดราชบพิตรสถิตศรีมารามกรุงเทพมหานคร วาระที่สองที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้ยังประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระราชวังจันทร์ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติอีกด้วย สมเด็จพระนเรศวรรุ่นตองโครุ่นแรกนับเป็นเหรียญยอดนิยมหายากและเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงเป็นที่ประจักษ์ในทุกด้านโดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรี 2. เหรียญสมเด็จพระนเรศวรรุ่นเผด็จศึกปี 2507 เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเผด็จศึกเป็นเหรียญที่สร้างและปลุกเสกในพิธีกริ่งนเรศวรปี 2507 ซึ่งเป็นพิธีใหญ่ตามประวัติการสร้างพระกริ่งนเรศวรปี 2507 เป็นพระกริ่งที่จัดสร้างขึ้นโดยโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนชายเพื่อหาทุนในการสร้างตึกวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนโดยท่านพลตำรวจตรียันยงสถาน พระคณาจารย์ที่ได้รับการนิมนต์มาปลุกเสกเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่และอีกหลายๆท่านวัตถุมงคลที่สร้างและปลุกเสกในพิธีเดียวกันได้แก่พระกริ่งใหญ่นเรศวรพระชัยวัฒน์เหรียญพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ เหรียญที่3เหรียญสมเด็จพระนเรศวรเมืองงาย สร้างโดยวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่1 มกราคม ปีพ.ศ. 2512 จำนวนการจัดสร้าง 100,000 เหรียญเป็นเหรียญทรงกลมมีหูด้านบนในตัวด้านหน้าเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมีข้อความว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชระบุพ.ศ. 2512 ด้านหลังเป็นรูปพระสถูปเจดีย์และอักษรล้านนาโดยรอบเป็นเหรียญที่นิยมกันในภาคเหนือ สร้างพร้อมกับพระกริ่งนเรศวรเมืองงาย และพระบุรพาพระพุทธสิหิงค์หลายขนาดตามการสั่งจองมีเนื้อทองแดงรมดำเนื้อทองแดงผิวไฟและมีเนื้อทองคำด้วยจำนวนเล็กน้อย เหรียญที่ 4 เหรียญยุทธหัตถีดอนเจดีย์พ.ศ. 2513 เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลังยุทธหัตถีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปีพ.ศ. 2513 ตรงกับวันกองทัพไทยในยุคนั้นเป็นเหรียญทองแดงทรงกลมมีหูด้านบนด้านหน้าเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีข้อความโดยรอบว่า 25 มกราคม 2513 อักษรบาลี วัดป่าเลไลวรวิหาร เบื้องล่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านหลังเป็นภาพขณะทำยุทธหัตถี อักษรระบุวันที่กระทำยุทธหัตถีเบื้องล่าง ยุทธหัตถีณดอนเจดีย์ เหรียญรุ่นนี้สร้างจำนวนมาก มีหลายแม่พิมพ์ จึงเป็นพระดีที่ราคาไม่แพงในปัจจุบัน 5. เหรียญพิธีจักรพรรดิปี 2515 เหรียญพระพุทธชินราช พิธีจักรพรรดิพ.ศ. 2515 เป็นเหรียญทรงกลม ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธชินราช ด้านหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังน้ำสิโนทก มีข้อความสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระผู้ทรงประกอบกู้เอกราชของไทย พิธีจักรพรรดิเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ จัดขึ้นโดยพุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2515 ณ วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนำวัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นมาเข้าพิธีปลุกเสก วัตถุมงคลรุ่นนี้มีพระพุทธชินราชจำลอง พระชัยวัฒน์ พระกริ่งนเรศวรวัดจันทร์ พระพิมพ์ และเหรียญชินราชมหาจักรพรรดิ พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกเป็นพิธีที่ใหญ่มาก ตามประวัติในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนี้ ครั้งแรกนั้นได้กระทำพิธีในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากนั้นไม่มีการทำพิธีแบบนี้อีกเลย พิธีกรรมเริ่มจากคณะกรรมการนำแผ่นเงิน แผ่นทองเข้ามานมัสการขอบารมีพระคุณเจ้า ผู้ทรงวิทยาคุณทั่วประเทศรวม 109 ท่าน ให้ท่านลงอักขระเลขยันต์คาถาและอธิษฐานจิตปลุกเสกแผ่นทองเงิน หลังจากนั้นคณะกรรมการนำแผ่นทองเงินที่พระคณาจารย์ 109 รูปลงการปลุกเสกแล้ว ขึ้นกราบทูลสมเด็จพระสังฆราช ทรงเจิมและประทานพรแห่งความสำเร็จในการสร้าง โดยมีพระอาจารย์ผ่องจินดา วัดจักรวรรดิราชาวาสพระนคร และพระอาจารย์เทพสาริกบุตร ซึ่งเป็นเจ้าพิธีกำหนดและควบคุมการดำเนินการกระทำพิธีครบถ้วนตามแบบฉบับโบราณพิธีทุกประการ นับเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้ เหรียญที่ 6 เหรียญสุดท้าย เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รุ่นสู้ เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมกันมาก โดยมีการจัดสร้างทั้งหมด 3 ชนิด คือ 1 เหรียญทองคำจำนวน 3,999 เหรียญ น้ำหนักประมาณ 1.5 บาท บริจาค 25,000 บาท 2. เหรียญเงินจำนวน 9,999 เหรียญ บริจาค 1,000 บาท และ 3. เหรียญทองแดงบริสุทธิ์จำนวน 19,999 เหรียญบริจาค 100 บาท ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชสวนีให้พลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์จัดสร้างเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นสู้เพื่อนำไปพระราชทานทหารตำรวจราษฎรอาสาสมัครรักษาหมู่บ้านใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทูลเกล้าถวายนำไปทรงช่วยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยพระภาวนาจารย์108รูปพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 2,549 รูปณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2548 ให้ความหมายของคำว่าสู้ดังนี้ 1. สู้เพื่อปกป้องรักษาประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นไทยเหมือนดังเช่นบรรพบุรุษไทยได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกตกทอดมาถึงลูกหลานไทยตราบเท่าทุกวันนี้ 2. สู้เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยช่วยกันรักษากฎหมายของบ้านเมืองให้มีความศักดิ์สิทธิ์ป้องกันมิให้ผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติมาทำร้ายคนบริสุทธิ์ 3. สู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยากเช่นการช่วยขจัดปัญหาความยากจนการว่างงานและความไม่ยุติธรรมในสังคม จากเรื่องราวทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเหรียญพระนเรศวรเป็นมากกว่าวัตถุมงคลทั่วไปแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงคุณงามความดีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนได้รำลึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษผู้ปกป้องแผ่นดิน เหรียญนี้จึงเป็นตัวแทนความภาคภูมิใจในชาติและเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่จะรักษาเอกราชคุณค่าของความเป็นไทยสืบต่อไป